สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมอาจารย์โตอาจารย์ศาสตราโตอ่อนรุ่งแสงในรายการอาจารย์โตวิเคราะห์ครับ รายการอาจารย์โตวิเคราะห์ครับออกอากาศทางช่อง YouTube อาจารย์โตวิเคราะห์ official ครับฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกันด้วยครับ และท่านมีปัญหาทางกฎหมายครับอย่าลืมปรึกษาเรา สิตามันลอยคอนซัลแทนส์ครับโทรไปที่ ศูนย์ แปด แปด เก้า หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง เก้า ห้า ครับ หัวข้อในวันนี้ครับพรรคคอมมิวนิสต์จีนหนามแทงใจ สหรัฐครับ เมื่อไม่กี่วันมานี้ครับ มีงานครบรอบหนึ่งร้อยปีของพรรคคอมมิวนิสต์จีนซึ่งพรรคคอมมิวนิสต์จีนนั้น ถูกสถาปนาจัดตั้งโดยเหมาเซตุงนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อย ยี่สิบเอ็ด และก็ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ ก็ครบหนึ่งร้อยปีพอดีครับ ดูเหมือนว่าชาติมหาอำนาจตะวันตกโดยเฉพาะยิ่งภายใต้การนำของสหรัฐนั้น ในช่วงที่ผ่านมาครับจะมุ่งโจมตีเข้าไปที่แกนกลางของอำนาจของประเทศจีน ก็คือ พรรคคอมมิวนิสต์จีนนั่นเองครับ เหตุก็เพราะว่าจีนนั้นมีการพัฒนาประเทศมาอย่างรอบด้านทั้งในเรื่องความมั่นคงอาวุธยุทโธปกรณ์ระบบการป้องกันตนเอง การพัฒนาในทางเศรษฐกิจจีนกลายเป็นโรงงานโลกเป็นแหล่งดึงดูดเงินลงทุนจากทั่วโลกในช่วงต้นของการพัฒนา จนจีนร่ำรวยขึ้นครับจีนมีธนาคาร นะครับของตัวเองหลักๆเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งธนาคารที่เกี่ยวข้องกับ การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ธนาคารที่เกี่ยวข้องกับการทาง พาณิชย์อุตสาหกรรมต่างๆพวกนี้แล้วเป็นแหล่งเงินที่จีนสะสม ความมั่งคั่งจากการค้าขายจากการรับจ้างผลิตอะไรก็แล้วแต่ในทางเศรษฐกิจจนร่ำรวยแล้วก็เริ่ม แผ่ขยายอำนาจไปบนผืนแผ่นดินทวีปยูเรเซีย ในโครงการ Belt and Road Initiative หก เส้นทาง ทางบกในโครงการ String and Pearl ใน มหาสมุทรอินเดียและก็ยังขยายตัวตอนนี้นะครับเรียกว่าจีนมีแผนขยายตัวไปถึงแอตแลนติกแล้ว นะครับจะเห็นได้เลยว่าอำนาจของจีนอำนาจทางเศรษฐกิจอำนาจในเรื่องของเทคโนโลยีด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น โครงข่ายโทรศัพท์ ห้าจี การผลิตหุ่นยนต์การเกิดขึ้นมาของสมาร์ทโฟนจากจีน <coughs> ซึ่งตอนนี้ก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่า ไอ้คำพูดที่บอกว่า Made in Shenzhen นั้นก็คงจะใช้ได้ ไม่ถนัดนักอีกต่อไปเพราะโทรศัพท์ของจีนก็มีคุณภาพไม่แพ้กับโทรศัพท์ของค่ายตะวันตก นะครับการพัฒนาอย่างรอบด้านดังกล่าวนั้นนะครับแน่นอนครับมันทำให้อำนาจของจีนเพิ่มขึ้นอย่างที่เราเห็นเห็นกันนะครับ แล้วตะวันตกนั้น นะครับก็รู้ว่าตนเองกำลังจะสูญเสียอำนาจจากรากฐานในหลายๆเรื่องด้วยกันครับ ที่ผ่านมาครับท่านต้องเข้าใจว่าวิธีการในการโจมตีประเทศจีนนั้นนะครับ โลกของตะวันตกจริงๆแล้วนะครับมันก็เหมือนกับในบ้านเราเนี่ยแหละมันก็มีชนชั้นวรรณะมันก็มีคนที่มีอำนาจทางเศรษฐกิจเหนือกว่าอะไรก็แล้วแต่ครับ แต่โลกตะวันตกนั้นเขามีคุณค่าครับที่เรียกว่า Western Value ครับ ที่เขาพูดเป็นประจำก็คือประชาธิปไตยการเลือกตั้ง นะครับการมีหลายพรรคการเมือง ในเรื่องของสิทธิมนุษยชนนะครับ ในเรื่องของการค้าเสรีในเรื่องของทรัพย์สิน ทางปัญญา ซึ่งเอาเข้าจริงแล้วครับในโลกตะวันตกระบอบประชาธิปไตยของตะวันตกนั้น ในแง่ของรูปแบบดูเหมือนว่า จะเป็นประชาธิปไตยคือมีการเลือกตั้งมีหลายพรรคการเมืองก็ตามตามความเชื่อของเขานะครับว่าระบอบนี้ดีที่สุดแต่ในโลกความเป็นจริงครับอย่างสหรัฐอเมริกาเข้าจริงแล้วประเทศอเมริกานั้นเป็นประเทศที่เนื้อในแก่นแท้ของสังคมนั้นเป็นระบอบที่เรียกว่า Plutocrat ก็คือชนชั้นบนชนชั้นอีลิทชนชั้นนายทุนเป็นใหญ่คนที่กุม สถาบันการเงินคนที่กุมตลาดทุนตลาดหุ้นต่างหากที่ร่ำรวยในขณะที่ตอนนี้ในสหรัฐอเมริกานั้นคนตกงานเรือนล้านนะครับ ผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ผลกระทบจากทางเศรษฐกิจมิพักต้องกล่าวถึงการย้ายฐานการผลิตไปในเมืองจีน ทำให้คนสหรัฐโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลางทวีปซึ่งเป็นฐานเสียงของโดนัลด์ทรัมป์นั้น นะครับตกงานจำนวนมาก แต่อย่างไรก็ตามครับ คุณค่านะครับ Western Value เนี่ยแหละเป็นอาวุธสำคัญครับในการเข้าไปโจมตีประเทศอื่น ในการเข้าไปกล่าวหา ว่า ประเทศเหล่านี้ไม่เป็นประชาธิปไตยไม่มีหลายพรรคไม่มีการเลือกตั้งประเทศเหล่านี้ขัดกับหลักสิทธิ มนุษยชน ประเทศเหล่านี้ไม่มีการแข่งขันทางการค้าที่ดีประเทศเหล่านี้มีการละเมิด ทรัพย์สินทางปัญญาเป็นต้น และพรรคคอมมิวนิสต์จีนครับ ซึ่งเป็นพรรคการเมืองพรรคเดียวในประเทศจีนที่ครอบครองอำนาจมาเป็นระยะเวลาหนึ่งร้อยปีครับ ก็ดูเหมือนจะไม่เข้าพวกครับ แล้วก็ถูกโจมตีจากโลกตะวันตกว่าพรรคคอมมิวนิสต์นั้นเป็นสิ่งชั่วร้าย คำว่าเป็นสิ่งชั่วร้ายหมายความว่าอย่างไร ก็หมายความว่าพรรคคอมมิวนิสต์จีนนั้นเป็นพรรคการเมือง ที่ขัดต่อหลักการประชาธิปไตย เพราะว่าเป็นพรรคการเมืองพรรคเดียวครับไม่ได้มีระบบการเลือกตั้ง การปกครองในจีนขัดกับหลักสิทธิมนุษยชนตะวันตกก็โจมตีเข้าไปที่ เรื่องของอุยกูร์เรื่องทิเบต ในซินเรื่องของซินเกียงอะไรก็แล้วแต่ ตะวันตกก็โจมตีเข้าไปในเรื่องทรัพย์สินทางปัญญาว่าจีนนั้น ก๊อปปี้เป็นต้นนะครับซึ่งจริงๆแล้วผมเรียนให้ทราบว่าการถ่ายทอดเทคโนโลยีนั้นเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ครับ ฝรั่งเองเจริญพัฒนาขึ้นมาได้ นะครับสมัยก่อนฝรั่งเนี่ยเรียกประเทศจีนว่า gunpowder country นะครับคือเป็นประเทศที่มีดินปืนนะฮะ แล้วฝรั่งก็เอาเทคโนโลยีนี้ไปแล้วก็มาบอกตัวเองทีหลังว่าตัวเองเป็นคนทำระเบิดไดนาไมต์ยกย่องแต่พวกตัวเอง ฝรั่งนะครับได้วิธีการเดินเรือจากโลกมุสลิมนะครับ สมัยนั้นมุสลิมค้าขายเก่งมากในยุคของ อุสมานียะในยุคของอาณาจักรออตโตมันนะครับแล้วก็มีการทำสงครามครูเสด ในยุคของซาลาฮุดดินนะฮะซึ่ง สงครามครูเสดเนี่ยแหละสมัยนั้นฝรั่งมันยังเชื่ออยู่เลยนะครับว่าโลกนั้นมันแบนนะฮะไม่กล้าเดินเรือแต่พอมันมาเห็นโลกมุสลิมเดินเรือไปค้าขาย ก็เลยรู้จากโลกมุสลิมว่า โลกนี้เนี่ยมันไม่ได้แบนมันกลมครับก็เลยเริ่มเดินเรือไปค้นพบทวีปอเมริกา นั่นเองซึ่งจริงๆแล้วอเมริกาก็มีนายพลเรือจีนนายพลเจิ้งเหอเคยไปค้นพบไว้ก่อน ด้วยซ้ำไปนะครับ ดังนั้นครับการถ่ายทอดเทคโนโลยีจริงๆแล้วโลกใบนี้มันมีการถ่ายทอดความคิดความรู้แต่ฝรั่งมันเอาเกมตรงนี้ในเรื่องของประชาธิปไตย Human Rights ตลอดจนในเรื่องของ Intellectual Property การเปิดตลาดเสรีซึ่งจริงๆแล้วจะเห็นได้เลยว่าพอมีการเปิดตลาดเสรีขึ้นมาถ้าอะไรที่ฝรั่งมันไม่ได้เปรียบมันก็สั่ง นะครับล็อกเพื่อคุมเกม ให้ได้มากนะครับยกตัวอย่างเช่นกรณีของการผลิตชิปจีนยังพัฒนาต้องแข่งขันต่อไปเพราะอะไรครับเพราะว่า บริษัทที่ผลิต เครื่องนะครับที่เรียกว่า อี ยู วี Lithography นั้นอยู่ที่ฮอลแลนด์นั่นเองก็ไปบล็อกไว้ไม่ให้ส่งเครื่องนี้ ให้กับจีนนั่นเอง ดูเหมือนกับว่าในสายตาของฝรั่งนั้นจีนจะเลวร้ายอย่างมาก แต่ลองไปถามคนจีนดูครับ การปกครองในระบอบเผด็จการคอมมิวนิสต์แต่มีการปรับปรุงมาโดยตลอดหลังจากยุคเมาเจตุงหลังจากยุคเติ้งเสี่ยวผิงนะครับแล้วก็ประธานาธิบดีคนต่อๆมามีการพัฒนาอย่างเป็นขั้นเป็นตอน คุณผู้ชมทราบไหมครับ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ตอนที่มาร์กาเร็ต แทชเชอร์นั้นต้องส่งมอบฮ่องกงคืนให้กับจีน ตอนนั้นเศรษฐกิจฮ่องกงนั้นมีมูลค่าถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเศรษฐกิจจีนทั้งหมด แต่ในทุกวันนี้ครับ มูลค่าทางเศรษฐกิจของฮ่องกงนั้นคิดเป็นเพียง สามเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าการพัฒนาของจีนอย่างรอบด้านนั้น โดยยึดหลักสังคมนิยมก็คือการทำให้คนเท่าเทียมกัน แต่ในขณะเดียวกันจีนค้นพบว่าการจะทำให้คนเท่าเทียมกันนั้น แล้วไปใช้ระบบการวางแผนจากส่วนกลาง ใช้กระทรวงเศรษฐการนะครับ ในขณะที่ตลาดในขณะที่โลกความเป็นจริงนั้นมันมีความหลากหลายความต้องการของมนุษย์นั้น ไม่มีที่สิ้นสุดเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ การผลิตสินค้าอะไรต่างๆให้มันดูทันสมัย โดยใช้การวางแผนการผลิตจากส่วนกลางนั้นมันไม่ work ครับ มันไม่ฟังก์ชัน นี่คือเหตุที่จีนครับดึงเอาระบบทุนนิยมเข้ามานะครับ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน คือใช้อำนาจของเอกชนนั่นเอง ภายใต้การกำกับของรัฐ มีการชี้นำในทางเศรษฐกิจว่าเราจะทำอะไรนะครับ เราจะสร้างโครงข่ายรถไฟความเร็วสูงทั่วทั้งประเทศ เราจะสร้างเขื่อนเพื่อทำให้เกิดการเกษตร เราจะพัฒนาเขตเศรษฐกิจต่างๆริมชายฝั่งทางด้านตะวันออกของประเทศจีน เราจะพัฒนาอุตสาหกรรมใน sector นี้ ใน sector ของ ห้าจี ใน sector ของ เอ ไอ ใน sector ของรถยนต์ไฟฟ้า ใน sector ต่างๆนะครับ ในเรื่องชิป ในเรื่องอะไรต่างๆ ที่เป็นเรื่องของอนาคต ในเรื่องของอวกาศ การพัฒนา Defense System การป้องกันประเทศ จีนมีความชัดเจนและคนจีนร่วมไม้ร่วมมือนะครับ การแก้ปัญหาความยากจน จีนเนี่ยในเรื่องการแก้ปัญหาความยากจนเอาเข้าจริงแล้วเป็นประชาธิปไตยมากกว่าตะวันตกด้วยซ้ำไป ตะวันตกนั้นนะครับ แบงก์เดินหน้าอย่างเดียวปล่อยเงินกู้ ปล่อยดอกเบี้ย บีบยึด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 สร้างฟองสบู่ทำให้แตกแล้วก็เข้าไปกวาดทรัพย์สิน ทั้งในประเทศตัวเองและในประเทศต่างๆ ภายใต้การบงการของนายทุนยิว แต่การแก้ปัญหาความยากจนในประเทศจีนนั้นนะครับ มี cell site ต่างๆ ตามการทำงานของระบอบคอมมิวนิสต์ มีการรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนในพื้นที่ว่าตอนนี้เนี่ยคนยากจนเหลืออยู่เท่าไหร่ มีการยกระดับพัฒนาสังคมจีนขึ้นมาอย่างขนาดใหญ่ นี่คือศิลปะของพรรคคอมมิวนิสต์จีนที่ถอดบทเรียนความผิดพลาด ตั้งแต่ยุคสงครามฝิ่นที่ถูกตะวันตกลุกลาน ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ที่สหรัฐส่งเครื่องบินนะครับเข้ามาที่ไต้หวันนะครับส่งเรือบรรทุกเครื่องบินเข้ามาจ่อที่ไต้หวัน จีนเคยพ่ายแพ้ทางเศรษฐกิจเคยอ่อนแอ จีนพัฒนาขึ้นมาทุกด้าน ดังนั้นครับการที่จะไปด่าพรรคคอมมิวนิสต์จีนนั้นแน่นอนครับมันด่าด้วยการโจมตี มันด่าด้วย value แบบ Western ครับ แต่ลองไปถามคนจีนครับ คนจีนทุกวันนี้มีความสุขกับพรรคคอมมิวนิสต์จีนเป็นอย่างยิ่งคนจีนใช้ชีวิตอย่างมีเสรีภาพอยู่ดีกินดีกันเป็นอย่างยิ่งใครจะไม่ชอบล่ะครับเมื่อจากในอดีตที่มีแต่ความยากจนในเวลานี้คนจีนเกิด middle class เกิดชนชั้นกลางเรียกว่ายกระดับขึ้นมาประมาณห้าร้อยล้านคนเข้าไปแล้วแล้วจีนมีข้อมูลในทุกพื้นที่ครับว่าพื้นที่ไหนยังมีความยากจนและเข้าไปแก้ไขชนิด บ้านเนี่ยหลังต่อหลังกันเลยทีเดียว ดังนั้นครับการพัฒนาของพรรคคอมมิวนิสต์จีนจึงกลายเป็นหนามยอกใจของสหรัฐอเมริกาอย่างมิอาจหลีกเลี่ยงได้นี่คือสิ่งที่ผมวิเคราะห์เกี่ยวกับร้อยปีพรรคคอมมิวนิสต์จีนอาจจะช้าไปสักนิดนึงแต่ก็วิเคราะห์ให้ลงถึงแก่นแท้ข้อมูล คุณผู้ชมครับในช่วงโควิดครับเป็นช่วงที่ อยู่บ้านนะฮะเราก็พัฒนาความคิดความรู้นะครับกับคอร์สออนไลน์ Millionaire Ticket ครับจะสอนให้ท่านทำธุรกิจแล้วท่านจะถึงเงินล้านแน่นอนไม่ใช่คำโฆษณาแบบหวือหวาอะไรแต่ผมสอนเคล็ดลับในการทำธุรกิจจากที่ผมเคยเป็นหนี้เป็นสินเยอะแยะนะครับ ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านเอาตัวรอดออกมาแล้วก็เดินหน้า นะครับเข้าสู่แดนบวกได้ด้วยเคล็ดลับต่างๆซึ่งมีความจำเป็นในการทำธุรกิจในเรื่องการเทรดนั้นนะครับแน่นอนการมีความรู้พื้นฐานเป็นสิ่งสำคัญเมื่อท่านได้เงินมาแล้วท่านรู้จักเอาไปลงทุนจะไปลงทุนตรงจุดไหนที่สร้างความมั่นคง ให้กับชีวิตนะครับในคอร์สนี้มีทุกอย่างที่ท่าน <coughs> ต้องการครับปกติครับคอร์สออนไลน์ Millionaire Ticket นั้น ห้าพัน บาท Trade in Crisis สี่พัน บาท ราคา เก้าพัน บาทครับผม นะครับขาย หกพัน บาทแต่ในช่วงโควิดแบบนี้ผมทราบว่าหลายๆท่านก็กรอบเป็นข้าวเกรียบ นะครับผมให้โอกาสเพิ่มโอกาสทางการศึกษาของท่านและคอร์สนี้จริงๆท่านไม่ต้องไปเสียเวลาเรียนในมหาวิทยาลัยเป็นปีๆผมสรุปจากทั้งทฤษฎีในเมืองไทยในต่างประเทศหลายๆอย่างรวมถึงประสบการณ์จริงครับ สองคอร์สครับ สามพัน บาท แล้วท่านจะเพิ่มศักยภาพในช่วงโควิดแบบนี้ครับ รายการอาจารย์โตวิเคราะห์ครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับพบกับผมอาจารย์โตอาจารย์ศาสตราโตอ่อนรุ่งแสงได้ใหม่ในโอกาสถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ